สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
Lin Xili
วันนี้วันที่เท่าไหร่ลูก
วันนี้วันที่สิบหก
มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันศุกร์อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำการบ้านเป็นหุ้น Swing รอบไหนวันนี้ลูก
รอบกลาง
รอบกลาง โอเค เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเราทำเป็นรอบใหญ่วันนี้ ก็จะทำเป็นรอบกลาง
อือฮึ
อ่ะ มาดูกัน ตัวแรกคือ MALEE
มา
ดูที่ time frame week ก่อนนะคะ เราเห็นอะไรดิ time frame week เป็นไงลูก
ทำเพลงนี้ก็
อืม อาการของมันเป็นอย่างเงี้ย
ไอวี
sideway อยู่ในกรอบเนี้ย มาได้นานพอสมควรแล้วนะ แล้วก็ตอนนี้ Sto เป็นไง
โตก็กำลังหักนะ
ตัดขึ้นแล้ว แล้วก็แต่ราคาเนี่ยมันวิ่งแล้ว วิ่งมาชนอะไรอยู่ตรงนี้ วิ่งชน
ชวนเต้น
นี่เขาเรียกว่าอะไร แนวต้านลูก แนวต้านกรอบของกรอบเนี่ยมันชนอยู่ เรามาดูที่
กรอบกรอบ
time frame day นะ time frame เล็กลงมาหน่อยเป็นไงบ้าง วันนี้มันเปิดแกบโดดขึ้นไปแล้วไปชนอะไร
อืม
นี่เขาเรียกว่า
อืมเขาเรียกว่าเบรกเอา
เขาเรียกว่า breakout เขา <laughs> เรียกว่าแนวต้าน คือมันทำท่าจะ breakout เออ เป็นแนวต้าน ทำท่าจะเบรกแล้ว คราวนี้ถ้าตัวเนี้ยเราจะเข้าเนี่ยเราก็ต้องดูว่าถ้ามันเบรกเราจะเล่นหน้า breakout เลย ซื้อแถวแถวนี้แล้วก็ cut แถวแถวไหน
คือแถวนี้คัดแถวไหน
เออ แถวไหน หน้า breakout cut ตรงไหน
คือแถวนี้คัดตรงนี้ไง
เออ ใช่ เพราะเป็น breakout ไงลูก
คือตรงไหน
แต่ถ้าเกิดว่ามันผิดแผนนะมันไม่เบรกขึ้นมา มันเกิดจะย่อ ถ้าอยากจะย่อเนี่ย ให้มันย่อได้ถึงแค่ไหน ห้ามหลุดนะ ถ้าหลุดเราไม่เล่น ตรงไหน ขีดเส้นดิ โอเค ตรงนี้อยู่ที่ หกจุดหกเจ็ด เอาให้ง่ายๆ ดูสิ หกจุดหก โอเค เป็น หกจุดหก แล้วกันนะ เป็น stop loss ที่
อือหือ
หกจุดหก ถ้ามันย่อต้องไม่หลุด หกจุดหก ถ้าหลุดทำไง เขาไม่ต้องเล่น อ่ะ
อือหือ
ดู stop แล้วเราก็ต้องดู take profit ด้วย take profit ตรงไหนคะ
พี่ประวิตรตรงไหนดี
อืม ตัวนี้เป็น time frame week นะ เราลองมาบีบให้มันแคบลง อ่ะ Take profit ตรงไหน เริ่มเห็นยัง ขีดเส้นสิ
อืม
ตรงไหนลูก
ตรงไหนนะตรงไหน
ตรงไหนลูก
เห็นไหม
ตรงตรงนี้ก็ได้
อืม
แถวนี้ ประมาณนี้ก็ได้
อืม
ตอนนี้อยู่ที่
ซื้อไม่ถูกเลยมีหลายเนาะ
ประมาณ เก้าจุดห้า ลูก อ่ะ ตรงนี้นะ เดลฟิต เก้าจุดห้า ประมาณนี้ แต่ถ้ามันไปไกลกว่านี้ล่ะ ให้อีกเป้าหนึ่ง อีกเป้าหนึ่งก็จะประมาณ นี่เลย เลขกลมๆแล้วกันนะ สิบเอ็ด บาท อ่ะ ประมาณนี้ให้สองเป้า ถัดจาก MALEE ตัวต่อไปเป็น MENA เอ๊ะ มาดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง ถ้าเป็นวีค ตัวนี้เป็นไงลูก
ตัวนี้เป็นอืม
สโตตัดขึ้นแล้ว
อือฮึใช่
ราคาก็ไปด้วย
ใช่
ราคาไปสูงกว่าสโตอีก คราวนี้เราก็มาดูว่าตัวนี้
ใช่
time frame day เป็นยังไงบ้าง ดูสิ นี่ไง อาการเป็นแบบนี้ แบบนี้มันกำลังชนอะไรอยู่ลูก เนี่ย
อืม
คล้ายตัวเมื่อกี้เลย หืม
บนเส้น
ชนเส้น เออ ชนเส้นแนวต้านตรงนี้ ตรงนี้มีแนวต้านอยู่ประมาณนี้แล้วมันก็ชนพอดี คราวนี้ก็วิธีจะเข้าหุ้นตัวนี้ก็มีอยู่สองวิธีเหมือนกัน คือวิธีแรกเป็นหน้าเทแบบไหน
หน้าเทรดแบบอืมหน้าเทรดแบบ
อยากทะลุแนวต้านไง
ไหนนะ
ทะลุแนวต้านคือ breakout ลูก
อือฮึ
แล้วถ้าซื้อ breakout เนี่ยเรา stop ตรงไหน
บิเอา
เออ stop ตรงไหน
กับ
ถ้าซื้อ breakout ก็คือซื้อตรงที่เบรกตรงนี้ แล้ว stop ตรงไหน
ตรงไหนคะตรงนั้น
เออ ซื้อตรงไหนแล้ว stop ตรงนั้นแหละ ใกล้ๆแถวนั้นแหละลูก ซื้อตรงเบรกก็ stop แถวตรงจุดเบรกไป แต่ถ้ามันไม่เบรกมันย่อลงมาหลังหน้าเทรดที่สองอ่ะ เราจะเป็นหน้าเทรดแบบ
หน้าเทรดแบบ Buy on dip
buy on dip เรา buy stop ตรงไหนลูก
อืม Buy on dip
ราคาสุดท้ายที่ห้ามหลุด ขีดเส้นมาสิ
สีขาว
เออ ตรงนี้เลย หนึ่งจุดเจ็ดหก
หกจุดเจ็ด
ตรงนี้ เออ หนึ่งจุดเจ็ดก็ได้นะนี่ หนึ่งจุดเจ็ดหก หนึ่งจุดเจ็ดหก หนึ่งจุดเจ็ดจะลึกไปไหม ดูก่อน โอ้ หนึ่งจุดก็อยู่ตรงนี้เลย มาว่า
จุดแปดก็ได้นะ
นั่นแหละหนึ่งจุดเจ็ดหกก็ดีแล้วลูก
หนึ่งจุดห้า
หนึ่งหนึ่งจุดเจ็ดห้าก็กันอะ stop ตรงหนึ่งจุดเจ็ดห้าถ้ามันหลุดก็ไม่ต้องเล่น ส่วน take profit ล่ะ ตรงไหนลูก
Take profit
เราขีดซิตรงไหนบ้างจุด take profit เรา
อืม ก็ได้เนาะ
อืม เก่งมากลูก สองจุดสี่สี่เหรออ่าขยับนิดนึงนะ เอามาแถวนี้เป็น เออสองจุดสี่ง่ายๆสองจุดสี่เลขศูนย์กลมๆ ขออีกเป้าหนึ่งลูก
อืม
อีกเป้าหนึ่งเอาตรงไหน
อีกว่าเลยเหรอ
ใช่ ให้สูงขึ้นมาอีกหน่อย
ถูกไปหน่อย
อืม อืม เก่งมากลูก เมื่อกี้สองจุดสี่อันนี้ก็เป็นสองจุดหกให้สองเป้านะสองจุดสี่กับสองจุดหกอ่ะ มีนาเสร็จแล้วก็ตัวถัดไป เป็นกราฟลูก ตัวนี้ อ่ะ มา ตัวนี้เป็นยังไง เราจะซื้อหน้าเทรดแบบไหนลูกนี้
อืม
หน้าเทรดแบบไหน ตัวนี้เป็นขาขึ้นอยู่ ขาขึ้นแล้วย่อ พอย่อปุ๊บเราก็ต้องซื้อหน้าเทรดแบบ
อืม ย่อขนาดนี้ ไปอันดิ
buy on dip ใช่ลูก ซื้อหน้าเทรด buy on dip เรามาดูที่ time frame day เป็นไงนี่ day ถ้าเราซื้อหุ้นตัวเนี้ย พอเข้าไปแล้วเนี่ยเราต้อง stop ตรงไหนลูก ดูจุด stop ดิ ดูตรง day จะชัดกว่า stop ตรงไหน
ตรงนี้สักตรงไหน
อ่า
ตรงนี้ไง
ดีเลย อ่า ตรงนี้นะ เอาเป็นสี่สิบห้าจุดห้าลูก สี่สิบห้าจุดห้า stop หรือว่าจะให้สุดๆเลยก็ไปเลขกลมๆก็ได้เป็นสี่สิบอ่ะ สี่สิบห้าถึงไม่ได้สี่สิบ สี่สิบห้าลูก เอาเป็นสี่สิบห้าเลย ตัวเลขง่ายๆ แล้วคราวนี้เราก็มาดู take profit สิ ตรงไหนลูก
อือฮึ
โอ้สี่สิบห้าพอดีเลยติ่งนี้พอดีเลยอ่ะ
อืมสี่สิบอยู่ตรงสีขาว
สี่สิบไม่ได้แล้วลึกไป เราเอาแค่สี่สิบห้าพอ อ่ะ ดู take profit ตรงไหนตีเส้นสิ
Take profit ตรงไหนนะ
ใช่ ตี อืม ใช่ลูกตรงนั้นก็เป็นราคาที่ ห้าสิบสอง บาท เรียกตัวผิดที่ ห้าสิบสอง ขออีก เป้าหนึ่งเอาอีกเป้าหนึ่งให้สูงกว่าเดิม
อืม
อืม หัวยอดเลย ห้าสิบหกจุดห้า อ่ะ ให้สองเป้านะ ห้าสิบสองกับ ห้าสิบหกจุดห้า อ่า หมดแล้วตัวนี้ ตัวนี้แล้วก็เปลี่ยนไปเป็น TASCO
เช็คถูก
อ่า Time Frame Week นี่ ตอนนี้ก็ Sto เริ่มตัดขึ้นเหมือนกัน แล้วก็เหยียบเส้นด้วย
อืม
เราจะซื้อตรงไหนและ stop ตรงไหน ดูสิ เปลี่ยนมาเป็น Time Frame Day นะ ดูย่อยลงไป อ่ะ ดูอาการ Time Frame Day สิ หนูคิดว่าไงลูก ดู Sto เป็นไง
แล้วตัวเหรอกำลังตัดลง
การตัดลง เพราะฉะนั้น เราก็ขอเวลานิดนึงรอมันย่อหน่อย ถ้าเกิดย่อเนี่ยไม่ให้หลุดตรงไหนลูก
อืม
stop ตรงไหน ห้ามหลุด ตีเส้นเลย เออ อ้าวไปไหนละ
จะไหน
เส้น เส้นกระเด้งขึ้นข้างบนลูก อ่ะเลื่อนลงมาตรงไหนที่หนูต้องการ
ไม่อ่ะ
อ่ะเลื่อนลงมาตรงไหนที่หนูต้องการ
นี่ไง
เออ เลื่อนลงมาตรงไหน
นี่ไง
ตรงไหนตรงไหน
ไหน
เยอะ อืม แถวนั้นใช่ไหม อ่ะ ปล่อย
สิบแปดสิบแปด
สิบแปดบาท แล้วมันเป็นตัวเลขตัวนี้จะง่ายกว่า เป็นสิบแปดเป๊ะแล้วกันนะ stop คือสิบแปด รอมันย่อลงมาแต่ห้ามหลุดสิบแปด
อืม
ห้ามหลุดแล้ว เราก็ไม่เล่น
จบ
เออ จบมันต้องเข้ามัน แต่ถ้าเข้าไปก่อนก็ต้อง stop นะ สิบแปดบาทนะ มาดูที่ time frame week สิ ว่า take profit ตรงไหนตัวนี้ อ่ะ มาดู ขอเป้าหน่อยสิคะ
อืม
ตีเป้าให้มา อืม เป็น ยี่สิบจุดห้า นะ เป้าหนูตี ยี่สิบจุดห้า เป้าแรก แล้วถ้ามันทะลุได้ล่ะ ขออีกเป้าหนึ่งที่สูงขึ้นไปอีกหน่อย
อืม
ดูสิ เรามองไปทางแนวต้านด้านซ้าย แถวไหนลูก อืม อืม
อืม
อืม ถูกต้อง ตรงนี้มันค่อนข้างหนา แล้วก็เอาตรงนี้แหละ เป็น ยี่สิบเอ็ดจุดห้า แล้วกันนะ เป้าสอง กลายเป็นเป้าแรก ยี่สิบจุดห้า เป้าที่สองเป็น ยี่สิบเอ็ดจุดห้า อาจจะขึ้นไปมากกว่านี้ก็ได้ อืม เราให้ไปสองเป้าก่อนแล้วกันเนาะ ตัวต่อไปเป็น MEGA หรอก
อือฮึ
Time frame week ตัวนี้ก็ Sto ตัดแล้วก็เริ่มเลื้อยขึ้นไปแล้วแต่ราคายังไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่นะ ตัวนี้ถ้าเราจะซื้อเราไปดูที่ time frame day ว่าเป็นยังไง นี่ เป็นไงมั่งตัวนี้ ถ้าเกิดซื้อแล้ว stop ตรงไหนลูก
แล้วก็
อืม ดีมาก เออ stop ตรง สามสิบแปด บาท ความหมายคือตรงเนี้ย Sto day มันเลื้อยลงอยู่นะ แต่เราซื้อแถวเนี้ยได้ แต่ห้ามหลุดตรง สามสิบแปด ถ้าหลุดก็คือ
อืม
stop ไป หรือถ้าไม่เข้าก็ยังไม่ต้องเข้านะ เคลียร์แล้วลูก นี้มาดูซิว่าถ้าเป็น time frame week เนี่ย หนูจะ take profit ตรงไหนลูกตัวเนี้ย อ่ะ ลองตีซิ ตรงไหน take profit จุดกำไรของหนูตรงไหนเอ่ย
อืม แค่ profit
เออ ตรงไหนลูก
ตรงนี้ละกัน
ถูกไหม
อืม
ตรงนี้เนี่ยมันเด้งหรือไม่เด้ง มันเด้งหรือเปล่า หรือตรงนี้ที่หนูต้องการ
ตีถูกติ่งนี้
เออ หนูแปลว่ามันเด้งไปขึ้นไปจากที่หนูตีเหรอลูก
อืมจากติ่ง
หนูจะเอาตรงไหนอ่ะ
ที่ติ่งบนติ่ง
เออ หนูจะเอาตรงนี้ใช่ไหม เออ ถูกต้องลูก
เอาวันนี้
มันก็ต้องเป็น สี่สิบสามจุดห้า ลูก
อุ้ย
แสดงว่าเป้าแรกของหนูคือ สี่สิบสามจุดห้า แล้วเป้าถัดไปล่ะลูก
อืม
ขอเป้าถัดไปด้วย อืม <laughs> ขึ้นอย่างนั้น เออ เป้าถัดไปตรงนี้เป็น ห้าสิบเอ็ดจุดห้า อ่ะ ให้สองเป้านะ สี่สิบสามจุดห้า กับ ห้าสิบเอ็ดจุดห้า ตัวนี้ เสร็จแล้วก็ตัวต่อไป THCOM ลูก THCOM ดู time frame week สิ
อืม
นี่ Sto พันพันอยู่แถวนี้นะ แล้วก็เป็นขาขึ้น
อืม
sideway ขาขึ้นนี่ ขึ้นย่อขึ้นย่ออยู่ตรงนี้ อยู่แถวเส้นนี้เองนี้นะ ถ้าเราซื้อตรงนี้ ดู time frame day สิ stop อยู่ตรงไหนลูก อ่ะ ตี stop ให้มาที
ก็สองแล้วก็อยู่ตรงนี้ไง
ดูสิ ตีแล้วเด้งอีกไหมรอบนี้
อืม
มาขอเลื่อนลงให้มันถึงติ่งเลยนะลูก
ไส้เทียน
ถึงไส้เทียนใช่แล้ว เอาตรงนี้เลย สิบจุดห้า ใช่ไหมตรงประมาณนี้นะ สิบจุดห้า นะ เพราะว่าสโตเนี่ยมันลงมาไม่สุดหรอกมันมีโอกาสลงต่อได้ แต่ว่าลงต่อเนี่ยห้ามหลุดตรง สิบจุดห้า นะ ถ้าหลุดก็ไม่ต้องเล่นกัน มาดูวิ take profit ตรงไหน
อืม
ขอเป้าหน่อยค่ะ
อืม take profit ตรงไหน
อืม ขอเป้าหน่อยสิ
take profit ตรงนี้
เป้านี้เป็นต้านแรกนะลูก แต่ค่อนข้างต่ำม้าขอเป้าถัดไปเลยแล้วกันลูก
อืม เอาอีกด้วย
เออ เอาอีกลูก
อืม
เออ อันนี้เป็น สิบหกจุดห้า แต่ว่าระหว่างนี้มันมีเป้าตรงช่วงกลางอยู่แถวนี้ด้วย นี่แถวนี้เป็นเป้าช่วงกลางลูกเห็นไหม นี่ติ่งนี้ติ่งนู้น อ่ะ ตรงนี้เป็นเป้ากลางนะ อยู่ประมาณ สิบสี่ บาท อ่า สรุปแล้วเราจะมีเป้าคือ สิบสองจุดสอง สิบสี่ สิบหกจุดห้า นะ อันนี้ให้ไปสามเลย คราวนี้มาที่ตัวสุดท้ายแล้วนะ INTUCH ลูก มา ตัวนี้ดูที่ time frame week
อืม
ขึ้นลงขึ้นลงสวยงามเลยมาขอตี parallel แป๊บหนึ่ง
สวย สวย
สวยลูก เดี๋ยวดูนะ
นะครับต่อ
มาตรงนี้
อืมอืมอืม
นั่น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 เด้งอีกแล้ว เดี๋ยว
อืมอืม
เอาตรงนี้เลย นี่
ทำไมถึงเด้งขึ้นไปอ่ะ
ตรงนี้เลยลูก ดึงขึ้นไป นี่เป๊ะ เสร็จ พอเราตี parallel line เสร็จแล้วเนี่ย เราก็มาดูที่ time frame day นะว่า
อืมตกใจ
ดู time frame day ว่าจะซื้อตรงไหน
ยาว
stop ตรงไหน อ่ะ มา จุด stop อยู่ตรงไหนลูก
stop loss
อืม ใช่ ตรงไหนลูก
นี่ไง
เออ ถูกต้อง ติ่งที่อยู่ใกล้ๆตรงนี้แหละ
ตะลิงตะลิงติงติงตะลิงตะลิงติงติง
เออ เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบเอ็ดบาท เป๊ะเป๊ะเป๊ะ ตรงนี้
เปละเพเพเพละเพ
ขอ stop ตรง เจ็ดสิบเอ็ด แล้ว take profit ตรงไหนลูก เรามาดูที่ time frame ใหญ่หน่อย อ่ะ take profit ตรงไหน
ชี้ profit ตรงไหน
ขอเป้าหน่อยสิ
อืม
เออ ชัดเลยอยู่ตรงนั้น มันคือกี่บาทเนี่ย เดี๋ยวมาดูซิ
อืม
เจ็ดสิบเจ็ดจุดห้า อ่ะ เจ็ดสิบเจ็ดจุดห้าหรือเปล่า เจ็ดสิบแปดดูสิ เจ็ดสิบแปดไปเลย เป้าที่เจ็ดสิบแปดบาท แต่ว่ายังมีเป้าที่สูงกว่านี้อีกนะ เป้าสูงกว่านี้ หนูลองตีสิ ขออีกเป้าหนึ่ง อืม เก่งมากลูก มันคือ แปดสิบจุดห้า อืม นี่นะให้สองเป้า เจ็ดสิบแปดกับแปดสิบจุดห้า ชัด ตัวสุดท้ายแล้ว อ่า วันนี้เราทำการบ้านทั้งหมด เจ็ดตัว ส่วนหุ้นซิ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะติดไว้ให้ที่ท้ายคลิปนะคะ ต้องไปทำการบ้านต่อกันเองนะคะ
ฉันมา
วันนี้เสร็จแล้วใช่แล้ว การบ้านของเราอ่ะเป็นหุ้น
อีกแล้ว
Swing แต่ของเพื่อนๆพี่ๆเดี๋ยวไปทำต่อกันเอง เดี๋ยวแปะไว้ท้ายคลิป เป็นหุ้นซิ่งนะ
อืม
โอเค ฝากให้พี่ๆเพื่อนๆยังไงลูก จบแล้ว
ฝากกด subscribe กดกระดิ่งจะได้ทันคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
วันนี้ลาไปก่อนนะ บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย
อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Lin Xili ด้วยนะคะ บ๊ายบาย